ก็สวัสดีครับวันนี้ผม finnoi นะครับผมวันนี้ก็วันที่หนึ่งกันยานะประกวด Banner โอเคมาเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าก็ต้องมีการตัดแล้วก็ลงนะครับ ตอนแรกผมก็จะทำให้เป็นแบบมีกฎเกณฑ์หกข้อแต่ก็นะมันเสียเวลามากๆแล้วก็แบบเวลาให้คะแนนอะไรเงี้ยก็คือจะให้เป็นภาพรวมดีกว่ากรรมการมีสองคนนะครับผมกับอีมอนอีกคนหนึ่งนะขึ้นรูปมานะครับ ก็คืออีมอนก็ไม่ได้อยู่นะเป็น work from home ก็เรียนออนไลน์นะครับอืม งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมภาพแรกนะครับผมจาก อ่ะเนี่ยก็ โดยรวมนะผมผมก็ว่าก็อ่าเต็มสิบหรอครับผมจะให้สักเจ็ดแล้วกันนะ เจ็ดจุดห้า เพราะว่าอะไรเหรอคือหนึ่งเลยครับผมมันก็ดูสวยนะแต่แบบพื้นที่รอบๆมันอาจจะตกแต่งอะไรได้อีกเนาะส่วนไอ้คำนี้ก็มี finnoi World มีรูปซันต้า finnoi แล้วก็ไม่มีคำหยาบตามกฎเกณฑ์ตามข้อที่ผมบังคับไว้ก็คือโอเคผ่านนะครับผมอันแรกก็ เจ็ดจุดห้า นะครับผมโอเคอันแรกไปแล้วนะครับผมก็อันต่อมานะครับผมนี่ขึ้นรูปเลยคนนี้คือเขาก็ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับผมแต่เขาทำมาเพื่อแบบ มาร่วมด้วยร่วมกิจกรรมนะครับผม อย่างแรกเลยคือเรื่องสีนี่ผมชอบนะสีรุ้งอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็มีรูปซันต้า finnoi แล้วก็อุ้ยการตกแต่งนี่ผมดูผมว่าดูดีเลยก็อ่ะ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับผม ก็คือดูแบบอืมถูกใจผมนะครับผมโอเคก็ไปรูปต่อไปกันเลยครับ รูปนี้คือแบบ แล้วก็คนทำ อืมแล้วมันก็ฝากบอกมานะครับว่าพี่หมอแชมป์นะครับผมและนี่คือมันคือรูปปั่นนะนะทำแบบปั่นๆมาก่อน ก็คือรูปหน้าเหมือนพระสุโล <laughs> ตาข้างหนึ่งกลมข้างหนึ่งเล็กตาไม่เท่ากันเหรอแต่อืมถ้าผมให้เท่าไหร่ผมให้เจ็ดนะครับผมอย่างแรกเลยคือ หน้าซานต้า finnoi ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะเล่นในกาติกนะก็อืมนั่นแหละ แต่พื้นที่บริเวณรอบๆมันก็คือมันยังขาวอยู่นะผมมันยังตกแต่งได้อีกผมก็เลย ให้ ให้เจ็ดนะครับอ่ะอันต่อมาเลยครับก็คนเดิมนะผมแต่นี้คือทำจริงจัง อ่ะ อันนี้ก็วู้ก็โอเคนะก็มีการแบบ เอ่อสะท้อนรูปภาพด้วยนะครับผมแล้วก็มีกดไลค์กดติดตามแล้วก็มีช่องทางการติดต่อแล้วก็มีคำว่า finnoi ก็รวมๆก็โอเคนะผมให้ แปดจุดห้า นะครับผมสิ่งไออีก หนึ่งจุดห้า ที่ผมไม่ให้ก็คือมันแบบเหมือนเมื่อกี้เลยคือมันโล่งมากนะครับผมมันอาจจะตกแต่งได้อีกเนาะอืมนั่นแหละเอาไปคนต่อมานะครับผม ค่อนข้างถูกใจผมเลยครับโดยรวมนี่ผมถือว่าโอเคเลยนะมีรูปซันต้า finnoi สองอันด้วยนะครับผมก็คือมีรูปผมที่เป็นของตัวการ์ตูนแล้วก็มีรูปผมที่เป็นที่ถ่ายนะครับผมเฮ้ยโดยรวม <laughs> ผมชอบเลยนะครับเพราะว่าอะไรคือมีคือไอช่องทางการติดต่ออะไรพวกนี้ก็มีครบเออใช่ผมลืมเอ่อคนทำก็อยู่ตรงนี้กัน ข้างๆผมอะก็โอเคเลยนะ แล้วก็มีบางรูปเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ลงนะ อย่างไอภาพแรกตรงข้างล่างที่ว่าผมมีแบบมีรอยแป้งแล้ว <laughs> ที่ทำอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคลิปที่อัดคลิปของงานส่งครูนะครับผม อันที่สองนี่คือที่เป็นรูปใส่โขน่ะลงไว้ใน Facebook เป็นแสดง ที พี นะครับผม ไม่ได้ลงเหมือนกัน อันที่สามก็เป็นแป้งครับผม ก็คือไอ้แป้งปะหน้าตามาม่าปลากระป๋องนะครับผม อันที่สี่มันก็เป็นรูปภาพที่ผมถ่ายที่สะพานแม่น้ำแควที่ แม่น้ำแควแม่น้ำแคว แม่น้ำแควเออนะครับผม แล้วก็มีรูปนี้ก็คือเป็นของที่ถ่ายกระจก ที พี หน้าห้องน้ำนะ แล้วก็จะมีคลิป คิว แอนด์ เอ ถ้าใส่ผ้าถุงนี้ก็คือคลิปแนะนำที่เอ่ออเมริกาเหนือ เออ ใช่ ส่วนไอคลิปที่เสื้อขาวที่ผมชูสองนิ้วเนี่ย ไม่ใช่ใครเลยครับผม พี่ออมครับผม เดอะสกานะครับ ผมเจอสองรอบนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้นะครับ อ่ะ ตามนั้นเลยนะครับผม สุดท้ายก็คือเป็นที่ผมจับอย่างนี้ก็คือผมนั่งชิงช้าแล้วถ่ายรูป โอเค อันนี้ผมให้สิบเลยนะครับผม เพราะว่าดูแบบการเก็บขอบอะไรนี่คือเป๊ะโอเค แล้วก็แบบอะไรที่ใส่มาคือข้อความคือ ถูกใจผมมากนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผมก็ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับผมรูปนี้ นะครับผม อืม ก็โดยรวมผมว่าโอเคเลยนะ ใช่ใช่ค่ะอย่างเดียวก็คือแบบอาจจะใส่ข้อมูลมาน้อย มันก็แบบมีแค่ช่องทางการติดต่อ แต่ถ้าใส่เหมือนของอันเมื่อกี้ก็คือโอเคเลยนะ มีรูปซานต้า finnoi คือสะท้อนมาอย่างนี้ แล้วก็ <laughs> แล้วก็มีชื่อช่อง finnoi สองโอเคก็อันนี้ให้ เก้าจุดห้า เลยนะครับผม แต่มันก็ดูโล่งๆไปเนาะ โอเค มาอันต่อมานะครับผม จากน้องชนะชัยนะครับผมเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียน อันนี้ผมก็ให้เก้านะครับผมก็คือมันยังไม่สุดนะ ขาดอย่างเดียวก็คือแบบอาจจะแบบตกแต่งเพิ่มได้นิดนึง แล้วก็ไอ้ตรงหมวกเหลี่ยมซันต้าครับผมมันแบบ <laughs> มันแบบครึ่งเลยแบบไม่ไม่ได้โค้งกลมนะครับผม แล้วก็ข้อมูลก็ยังน้อยนะครับผม อืมต่อมาเป็นของเอ่อเพื่อนผมนะครับผมอีตากล้องตัดต่อไม่ไม่ตัดต่อดิตากล้อง โอเคนะครับผมแต่รู้สึกว่าขอบไอ้ตรงสีแดงสีฟ้ามันไม่ค่อยถูกใจผมนะครับ Creative Content by Creative Person เฮ้ยปากมาหน้าวะ <laughs> อืมให้แปดไปก็ได้ เพราะว่าซันต้า finnoi ก็คือแบบมีการสะท้อนด้วยก็โดยรวมก็โอเคนะครับผม แต่ถ้าผมถูกใจอันไหนมากที่สุดก็ต้องบอกได้เลยนะครับผมก็คือรูป นี่ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมคุณได้รางวัลจาก finnoi นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ดูจบคลิปนี้แล้วก็ทักมาส่วนตัวหาผมได้เลยนะครับผมก็จะให้เอ่อรางวัลเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีการประกวด intro fan art แบบตัดต่อภาพ finnoi ก็ไว้มาร่วมกิจกรรมมาร่วมสนุกได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับ finnoi ด้วยนะครับผมก้าวไปสู่หนึ่งล้าน sub นะครับ รวมๆก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะก็ ก็หลายรอบจัง ก็คือเราก็จะมาใช้ Banner อันนี้นะครับ เออนั่นแหละ ไปแล้วนะครับผมไม่พูดเยอะไปแล้ว บ๊ายบาย